สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้เรามาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับคุณครูก็จะพานะครับนักเรียนไปจ่ายตลาดเช่นเดิมนะครับแต่วันนี้นะครับจะเป็นการเลือกซื้อ อาหารและก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับมีน้ำส้มสายชูสีผสมอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วก็เครื่องสำอางนะครับวันนี้เราจะมีวิธีเลือกอาหารอย่างไรให้ปลอดภัยหรือมีวิธีเลือกนะครับเลือกซื้อเครื่องสำอางอย่างไรให้ปลอดภัยกับสภาพผิวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ นักเรียนครับอันดับแรกนะครับเป็นการเลือกซื้อประเภทน้ำส้มสายชูนะครับอันดับแรกเลยนะครับนักเรียนดูที่บรรจุนะครับว่าน้ำส้มสายชูนะครับบรรจุที่ไหนบรรจุในขวดหรือไม่ แต่ถ้าบรรจุในขวดนะครับนักเรียนดูว่ามีเครื่องหมายอย.นะครับบริเวณบริเวณขวดหรือไม่ดูดีๆเพราะเป็นหลักสำคัญเลยในการเลือกซื้ออาหารนะครับ เครื่องหมายอย.นะครับ และก็ที่สำคัญครับลักษณะใสไม่มีตะกอนครับอ่านี่คือน้ำส้ม สายชูที่อยู่ในขวดนะครับต่อมาครับ ควรมีประเภทบอกนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำส้มสายชูระบุเอาไว้ว่าเป็นน้ำส้มสายชูแบบหมักหรือน้ำส้มสายชูแบบกัน นะครับนักเรียนต้องดูว่า ประเภทน้ำส้มนะครับมีอย่างไรบ้าง นะครับที่ขวดมันต้องระบุชัดเจน ต่อมาครับลำดับที่สามครับการดูนะครับหรือการเลือกซื้อประเภทน้ำส้มสายชูนะครับหนึ่งอ่าสามนะครับเป็นระบุปริมาณกรดน้ำส้มนะครับซึ่งนะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับว่ากรดของน้ำส้มสายชูนะครับต้องมีปริมาณที่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ อย่าเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็ดขาดเพราะว่าน้ำส้มมันเป็นกรดนะครับนักเรียนมันเป็นกรดอ่าและบอกปริมาตรสุทธิบอกชัดเจนนะครับอันนี้คือลักษณะ ของน้ำส้มสายชูนักเรียนมาดูครับ น้ำส้มสายชูแบบหมักแล้วก็แบบกันนะครับกันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันเหมือนรูปภาพที่คุณครูเอามาให้นักเรียนนะครับได้ชมได้ดูนะครับว่าแบบหมักมีลักษณะอย่างไรแบบใสมีแบบกันมีลักษณะอย่างไรนะครับมันจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับอันนี้คือเรื่องของประเภทน้ำส้มสายชูนะครับต่อมา ประเภทสีผสมอาหารครับบางคนบอกว่าคุณครูครับทำไมสีผสมอาหารถึงกินได้ครับอ่ามันกินได้แต่ ต้องดูให้ดีนะครับหนึ่งบนฉลากจะต้องมีข้อความเลขทะเบียนนะครับในเรื่องของตำรับสีผสมอาหาร อ่าต้องระบุว่าสีผสมอาหารชื่อสามัญของสีผสมอาหารนะครับมีปริมาณสุทธิมีวิธีใช้อย่างชัดเจน นะครับและเราควรเลือกใช้สีผสมอาหารที่ได้จากธรรมชาติเช่น สีม่วงจากดอกอัญชันสีเขียวจากใบเตยนะครับหรือสีเหลืองจากขมิ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับการใช้สีผสมอาหารต้องควรระมัดระวังอย่างยิ่งในการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารประเภทนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับหนึ่งเลยสร้างสีสันสวยงามดึงดูดในการซื้อขายถ้าคุณครูบอกว่านักเรียนครับถ้านักเรียนไปตลาดนักเรียนเห็นอาหารที่มีสีสัน อ่าที่สวยๆอย่างเช่นของหวานขนมหวานน่ะอ่าลูกชุบที่มันเป็นขนมว่าเป็นอ่ารูปเป็ดรูปอะไรแล้วมีสีสันสวยงามนักเรียนชอบไหมครับชอบเออเพราะว่าอะไรมีสีสันสวยงามดึงดูดนะครับเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น แพ็กเกจในเรื่องของการขาย นะครับดึงดูดลูกค้าดึงความสนใจของลูกค้าฉะนั้นแล้วสีผสมอาหารเวลาเราจะทำอาหารนะครับเราควรเลือกให้ดีดูให้ดีว่า มีเลขทะเบียนมีเครื่องหมายอย.หรือไม่ดูอย่างชัดเจนนะครับดูให้ชัดเจน ต่อมาครับ การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผสมอา การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะครับเสริมอาหารนะครับนักเรียน มาดูครับหนึ่งเลยคำนึงถึงความจำเป็นครับ ว่าเราอยากเสริมในเรื่องของอะไรดูความจำเป็นของเราเพราะว่าอะไรครับเพราะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมักมีราคาแพงมาก อย่างเช่นวิตามินครับ อ่าวิตามินแต่ละชนิดนะครับมันมีราคาที่ค่อนข้างสูง ฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่า เราอยากกินเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ไหมเพราะเศรษฐกิจอย่างนี้คุณผู้อ่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเราเป็นไงครับอ่าหาเงินนะครับก็หายาก การจะซื้อหรือการจะกินอะไรเราต้องคิดและไตร่ตรองให้ดีว่าซื้อมาแล้วคุ้มหรือไม่เราต้องการหรือไม่ นะครับอันนี้คือเรื่องของวิตามินซีคือเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และที่สำคัญครับต้องมีเครื่องหมายอย.ครับนักเรียน มันต้องดูว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับอ่าต้องมีเครื่องหมายอย.กำกับชัดเจนว่าอ่า การเลือกซื้อนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นแล้วเครื่องหมายอย.นะครับนักเรียนดูดีๆ และอีกหนึ่งอย่างครับ ไม่ควรเชื่อในเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อครับ บางผลิตภัณฑ์ครับโอ้โหโฆษณาออกไปเนี่ยเป็นไงครับสวยหรูครับสวยงามอ่าดูดีมีราคากินปุ๊บอ่าอย่างเช่นยาลดความอ้วน เออกินวันนี้อ้วนทันทีกินหนึ่งเม็ดลงสิบกิโลเป็นไปได้ไหมครับนักเรียน มันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องดูดีๆในเรื่องของการโฆษณานะครับอย่าไปหลงเชื่อ นะครับอย่าไปหลงเชื่อที่มันเกินจริงและบางครั้งครับมีของแจกของแถมมากมายเราก็ชอบครับคนไทยจะมีนิสัยที่ชอบอ่าแถมหน่อยแจกหน่อย เห็นไหมฉะนั้นแล้วการจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นักเรียนอย่าเห็นแต่ของฟรีนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับเครื่องสำอางครับนักเรียน อ่าเครื่องสำอางก็จะมีนะครับฉลากนะครับดูส่วนประกอบว่ามีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังของเราหรือไม่และมีเครื่องหมายอย.กำกับหรือไม่นะครับในเรื่องของอ่าเครื่องสำอางนะครับผลิตจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับมีใบเสร็จถูกต้องนักเรียนสังเกตไหมว่าเครื่องสำอางอยู่บนห้างกับเครื่องสำอางตามเลขขายตามทางมันจะแตกต่างกัน อยู่บนห้างมันจะมีใบเสร็จบอกอย่างชัดเจนนะครับจะมีใบกำกับเขาเรียกว่า มีคู่มือนะครับคู่มือในการใช้ชัดเจนเลยว่าผลิตวันไหนใช้อะไรบ้างแต่บางครั้งเราซื้อนะครับบริเวณข้างทางมันก็ไม่มีบอกเลยเห็นไหมข้อแตกต่างกันนะครับ และไม่ควรซื้อเครื่องสำอางจากรถเร่ขายทั่วไป หรือหลงเชื่อในสรรพคุณอวดอ้าง นะครับเหมือนกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับอันนี้คือการเลือกซื้อเครื่องสำอางนะครับนักเรียน ดูนะครับอย.ไม่ได้ออกเครื่องหมายให้กับเครื่องสำอางทั่วไปจะออกได้เฉพาะเครื่องสำอางที่ไม่มีผลกระทบต่อ ผิวหนังของพวกเรา นะครับเลือกซื้อให้ดีๆนะครับอย่างเช่นลิปสติกนะอะไรครับบัตคาร่าเหรออะไรอะไรบัตออนเออครูก็ไม่รู้นะครับอันนี้นักเรียนต้องเลือกซื้อดีๆแป้งฝุ่นแป้งพับแป้งอะไรนะครับรองพื้นอะไรครับอ่า เยอะแยะนะครับคุณครูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันเป็นของผู้หญิงอ่านักเรียนก็พยายามเลือกนะครับเลือกในสิ่งที่ดี นะครับดูว่ามีอย.หรือไม่ไม่ใช่ว่ามันถูกแล้วก็เขาอวดอ้างสรรพคุณแล้วก็ซื้อเลยนะครับให้เราคิดไตร่ตรองดีๆโอเคครับวันนี้คุณครูก็มีใบงานนะครับใบงานเรื่องแรกนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือการเลือกซื้ออาหารประเภทน้ำส้มสายชูและก็สีผสมอาหารนะครับให้นักเรียนเขียนผังความคิดมา แล้วก็ใบงานชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางนะครับให้นักเรียนเขียนผังความคิดมาโอเคครับเจอกันใหม่นะครับในชั่วโมงถัดไปวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ